ทำงานของจิต ว่าจิตเนี่ยทำงานยังไง จิตมโนวิญญาณทำงานยังไง นะด้วยการเอาจิตตั้งอยู่กับกาย เฉยๆปุ๊บเราจะรู้เลยจิตปุ๊บหลุดไปคิดนี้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  พอคิดปุ๊บเนี่ยโยมดึงกลับมาที่ลม ความคิดจะดับ ลมจะเกิดใหม่ สักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วไปคิดอีกแล้ว นะ ความคิดเกิด ลมดับ พอเราทิ้งความคิดปุ๊บ นะ ลมเกิด เคยคิดอกุศลกันไหม เคย อกุศลเนี่ย เวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ดับได้ไหม ได้ นะ ใครเป็นคนดับเพื่อนเราดับให้ไหม ไม่เราต้องดับเองใช่ไหม ถ้าเราไม่ดับคือความคิดมันก็จะคิดต่อใช่ไหม ถ้าเราอยากมันจะคิดต่อมันก็จะคิดต่อคิดต่อถ้าเราหยุดอยากมันก็จะหยุดละ เราก็ไปคิดเรื่องอื่น แต่นั้นวิธีการดับอกุศลพระเจ้าบอกอะทิ้งมันไปเฉยๆ หรือไปคิดเรื่องกุศล นะ หรือบรรยายรูปพรรณสันฐานแห่ง อกุศลวิตกนั้น ดูซิมันเป็นยังไง นะเนี่ยนั้นวิธีก็จะมี วิธีในการละอกุศลถ้าคนยังละอกุศลไม่ได้ อกุศลเกิดขึ้นในจิต ดังนั้นคนเวลาจะไปขโมยเนี่ยเขาคิดก่อนไหมโยม โยมว่าคิดก่อนไหม คิด ถ้ามันไม่คิดมันจะขโมยไหมไม่ขโมยนะ คนจะไปตกปลาฆ่าสัตว์เนี่ยคิดก่อนไหม คิด นะ คิดก่อนทั้งนั้นนะ ความคิดเหล่านี้ ที่เป็นอกุศลมี10อย่าง